รายงานผลการปฏิบัติงาน นายชัยสิทธิ์ ผาจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชนบทศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มี หก งาน หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับเสี่ยวสมาร์ทโมเดล สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครูวิเคราะห์ออกแบบสื่อนวัตกรรม เครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลาย สี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี บรรลุตามวัตถุประสงค์ ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การนิเทศครูแบบกัลยาณมิตรอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษามี สาม งาน หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารงานวิชาการ บุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป ตามกฎระเบียบข้อบังคับ และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งกรรมการนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมี สอง งาน หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีกลยุทธ์ทางการบริหารเชิงรุก สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายมี สอง งาน หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สอง การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา บริการด้านวิชาการและจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมี สอง งาน หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พัฒนากลยุทธ์ด้านวิชาการ งบประมาณ บุคคล และการบริหารงานทั่วไป สู่ความเป็นเลิศโดยประยุกต์ใช้หลักการบริหารคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้เกิดการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนนำไปสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ประเด็นท้าทายเรื่องกลยุทธ์การบริหารสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศโรงเรียนชนบทศึกษา ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง ได้ทราบสภาพปัญหาและความต้องการของการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศ สอง ได้กลยุทธ์ในการพัฒนาโรงเรียนชนบทศึกษาให้มีคุณภาพในระดับที่เป็นเลิศ สาม ได้แนวทางเชิงนโยบายให้แก่หน่วยงานระดับสูงใช้กำหนดกลยุทธ์การบริหารองค์กร สี่ ส่งผลให้ต้นสังกัดใช้เป็นต้นแบบจัดทำระบบบริหารให้มีคุณภาพสูงขึ้น องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษามีสี่งาน หนึ่ง การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ สอง การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล สาม การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สี่ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมีสามงาน หนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะบุคคล สอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สาม เป็นผู้นำในชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เป็นอนุกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สหวิทยาเขตปราสาทพญาไพ สอง เป็นประธานสหวิทยาเขตอุดมคงคาคีรี องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีสิบข้อ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง สาม กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง สี่ จิตอาสา ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด เป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรี และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ สิบ มีวินัย และการรักษาวินัย